สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับบ่อย้อนนครพนมนะครับวันนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มาทำธุระนะครับ หนึ่งวันไปกลับนะครับได้มีโอกาสนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศ อำเภอธาตุพนมนะครับ เนื่องจากว่า อำเภอนาแก่กับอำเภอธาตุพนมอยู่ใกล้กันนะครับ อยู่ห่างกันประมาณ ไม่ถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับ เลยไปเก็บภาพบรรยากาศมาพี่น้องเบิ่งนะครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ชมบรรยากาศด้านล่างไปก่อนนะครับก่อนขึ้นไปองค์พระธาตุพนมนะครับด้านบนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแม่ค้านะครับ นำสินค้ามาวางขายนะครับเป็นสินค้าพื้นเมืองนะครับ พวกขนมขบเคี้ยวนะครับของแห้งนะครับ มาถึงแล้วนะครับ สุดเขตประเทศไทยแล้วนะครับแม่น้ำโขงนะครับไปเลยครับ มาถึงแล้วนะครับแม่น้ำโขงนะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำโขงแห้งขอดเลยนะครับเห็นสันดอนนะครับ สันดอนหาดทรายนะครับ จะมองเห็นเรือนะครับ จะมองเห็นเรือนะครับ พี่น้องสองปปลาวเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับริมโขงนะครับ เดินขึ้นข้างบนต่อเลยนะครับ องค์พระธาตุพนมนะครับ ด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ จุดนี้มองจากระยะไกลนะครับ จากฝั่งแม่น้ำโขงนะครับมองมา ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ จะมองเห็นองค์พระธาตุพนมสวยงามมากเลยนะครับมองไกลๆแบบนี้นะครับ จุดนี้ชมจากระยะไกลนะครับ จุดนี้มองจาก ระยะไกลนะครับสองร้อยเมตรนะครับ จะมองเห็นองค์พระธาตุพนมอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับ องค์พระธาตุพนมนะครับ ประตูหน้าเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแม่ค้าแม่ขายนะครับ นำของมาวางขายหน้าองค์พระธาตุนะครับ อำเภอธาตุพนมนะครับ ส่วนมากนะครับนักท่องเที่ยวจะมีไปตลอดนะครับไม่ขาดสายนะครับ มาถึงหลายที่นะครับ ทั้งไทยและลาวนะครับ นี้นะครับเป็นด้านหน้านะครับ ขององค์พระธาตุพนมนะครับมาถึงแล้วนะครับ
โอเค
เข้าไปเลยครับ มาถึงแล้วนะครับเขตองค์พระธาตุพนมนะครับ
สำนักงานเสร็จแล้วไปถวายกับพระอาจารย์องค์สำคัญ จึงจะให้ศีลให้พรเอาดอกไม้ทั้งหมด และขอเชิญ
ก่อนอื่นนะครับต้องไปหยิบดอกไม้ก่อนนะครับบูชาดอกไม้ก่อนนะครับ ไปยัง
ชื่อให้ลูกศิษย์อาจารย์ ด้วย ท่านที่ร่วมทำบุญเสร็จแล้วขอให้ท่านเปรมปรีมีความสุข ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ได้ดอกไม้แล้วเข้าข้างในเลยนะครับ
ให้สุขกายสุขใจดังที่ใฝ่ฝัน ให้มีทรัพย์สินเงินทองพอประมาณ ขอให้ท่านจงโชคดี ท่านมาบุญดีใจท่านไปไปทุกข์น้อย ของท่าน
พระพุทธน้ำมนต์ทั้งเทิงจะได้นะครับขึ้นไปเลยจ้าขึ้นไปขึ้นไปเลยครับ
มาถึงแล้วนะครับ
มาได้หลายคนขึ้นไป
ด้านในนะครับประมาณนี้แหละครับ องค์พระธาตุพนมนะครับ
กุศลร่วมกันเนาะ จะมาร่วมเป็นบุญสำหรับการที่ท่าน จะมาร่วมเป็นกุศลร่วมกัน ขอบคุณสำหรับความเป็นบุญเด้อขอบคุณสำหรับความเป็นกุศลร่วมกัน ที่มีโอกาสที่ดีที่มีโอกาสที่ดี ขอเป็นเหตุขอเป็นบุญขอเป็นวาสนาขอคุณบารมีร่วมกันหมดทุกข์หมดโศกหมดทุกข์หมดภัย กับพระพุทธเจ้ากับ
จุดนี้นะครับ ประมาณ
รอด
ยี่สิบ เมตรนะครับ
รอด
ระยะห่างนะครับ
รอดดีก็ขอให้หายหายคุณสำหรับความเป็นบุญขอบคุณสำหรับความเป็นกุศลคุณงามความดีมุ่งมั่นสำหรับความเป็นบุญ ขอบคุณสำหรับความเป็นกุศลร่วมกัน ฝากชีวิตไว้เป็นครูฝาก ไว้ เป็นกุศลร่วมกัน สาธุ เคราะห์เสนียดจังไรให้หาย หายไป แต่ขออนุโมทนาสาธุ ในความเป็นบุญที่ท่านได้มีโอกาสที่ดีของที่เคารพรักสู่สุขคน กุศลร่วมกัน
ส่วนมากที่มานะครับ ก็จะมากราบไหว้อยู่ตรงนี้แหละครับจุดนี้แหละครับจุดหลักนะครับ ทั้งสี่ด้านนี้นะครับ
ฝากชีวิต
ก็จะเดินไปรอบๆสามรอบนะครับส่วนมากนะครับ
สำหรับการที่ท่าน จะมาเป็นกุศล ขอบคุณสำหรับความ
เดินวนครบสามรอบนะครับ
ขอบคุณสำหรับความเป็นกุศล ขอบคุณสำหรับ
ส่วนด้านโน้นนะครับก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ หน้าประตูวัดนะครับ ทางเข้ามาหน้าประตูวัดนะครับ
ไม่จะ วันนี้ส่วนพรุ่งนี้ไม่แน่ ทุกสิ่งสร้างไม่เป็นเพียง
และห้องน้ำห้องสุขาท่านสามารถเข้าได้ฟรีทางทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวัน
ก็ประมาณนี้แหละครับ
วัดพระธาตุพนม
องค์พระธาตุพนมนะครับ อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ นานแล้วไม่ได้มานะครับ เสร็จแล้วนะครับออกข้างนอกต่อเลยนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับองค์พระธาตุพนมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังขาดผู้ติดตามอยู่นะครับ ฝากติดตามบ่าวญ้อนครพนมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ